Back to School EP 3 เตรียมความพร้อมลูกน้อยให้สุขภาพแข็งแรงก่อนไปโรงเรียน เปิดเทอมใหม่ เปิดเทอมแบบ New Normal ลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 3 ของมันต้องมีขาดไม่ได้เลยเมื่อเปิดเทอมอย่าลืมพกกันไปด้วยนะคะ 1. ทิชชู่แบบเปียกและแบบแห้งทั้งสองอย่างเลย 2. กระติกน้ำ ช้อนส้อมควรพกของตัวเองไปด้วย 3. ขาดไม่ได้เลย หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ต่างๆสำคัญมากๆ สุดท้ายตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข ยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเด็กๆ ตั้งแต่อายุ 5-18 ปี ควรได้รับวัคซีนโควิด-19 ตามเกณฑ์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเด็กๆ เพื่อให้เตรียมพร้อมก่อนเปิดเทอม และโอกาสติดเชื้อได้น้อยลง หรือลดอาการรุนแรงเมื่อติดเชื้ออีกด้วย คลิปสาระดีๆ ทางร้านมีมาฝากกันเป็นประจำ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ แว่นอินเตอร์ สาขาหน้าโรงพยาบาลกระทุ่มแบน จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆ